อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS วันนี้เราพากันมาที่เขาใหญ่ยกกองทัพมากันเลย บรรยากาศดีเลิศอยากชวนมาเหลือเกิน ต้นน้ำเขาใหญ่ลำตะคอง เซตหมูกระทะ คุณจะเอาหมูก็ได้ จะเอาเนื้อก็ได้ ชุดต้นน้ำอิ่มสุขนะคะ ต่อจากนั้น Bad Tails Cafe and Restaurant เขาใหญ่ ขาหมูของเขาสไตล์ homemade จ้ะ pairing กับ butter beer ไปต่อค่ะ รอสอหนึ่งหนึ่งหนึ่งคาเฟ่ข้าวเกรียบปากหม้อพรีเมียมมาก ๆ อยากให้มาชิมโมโนแกรมคาเฟ่มัทฉะ X กับส้ม มัทฉะ orange นะคะ Please don't tell เขาใหญ่ ข้าวหมูกรอบพริกกระเทียม เจอกับไข่ออนเซนอยากให้ชิมค่ะ สุดท้ายแน่นอนเฮาเขาใหญ่ ข้าวเปียกนั่นก็คือก๋วยจับยวนนั่นเอง อร่อยโดยไม่ต้องปรุง เหมาะมากสำหรับคุณลูกค้า AIS นะคะ เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point หนึ่งคะแนนคุณได้ส่วนลดเลย หรีดการันตีให้เป็นอร่อยเลิศ